ปฝักงเป็นแรงเส้นไใจฝักงติดตามทางช่องยูทูบเขาเป็นแปนครับทุกศิลปินทุกวงศิลปินระเอกนั่งเอียงรอเรื่องแเจียใจกับรื่มแปนครับไอ้ไห้แร่เส้จางคำยกหลันศิลปินมังสิโหกกโภสกอร์รืดอกลางที่ที่สี่ทุกศิลปินหลังรู่แจบกับกับรุ่งปรงใจที่เราแปนครับเจ้อฟ้ากัอก็เมตตา ครับหลุลานมอรับเสียงหก่อกโคสกอร์เวทถี่เสมอมากครับเพื่นี่ปรับเปลื่มที่ดีใจร้ายครับคนเห็นบ้านจะาอย่อนว่ายเรลังในหน้าบนนกาสแสดงครับผม้สเสริมรับเดิมตกรอดข้างนอกันแกนหมอลับผีที่4ีครับกปากอีตานออกโคสกอร์ลูหลานพี่ดอกกู่แก้วครับศิลปินทุ้งุชีวิตเป็นหลานที่ดอกกู้แก้วปากไปเป็นแรกที่แน่ใจใหกาบศิลปินทุ่งุชีวิตได้ทำขึ้นงี้ขอเิธีกานมีความสุขในการรับชมครับแตแต่วินาทีแรก จนฮอตดีประทีสุดท้ายครับพี่เรา้านแต้ครับขอเสิร์ฟลำล่องต่อกรทะเลาะพันแก่หมอลำเสียงที่6นกโกสกอร์หรือดูการที่ที่ส จากบ้านเลขที่35หมู่3บ้านขอับตำบลขอใหญ่อําเภอกู่แก้วจังหวัดุูรธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมา096 9698955 096 9 6 9 8 9 5พร้อมกับร่วมเดินทางให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้นั่นก็คือปุ๋ยมรกรตารุงอรุณเกษตรกรไทยใช้ยปุ๋ยรุงอรุณ ้อกับรบริภพบันเสียมอาหารรถบัวจากเซลดอนเอนี่คือผู้ร่วมเดินทางให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับลูกหลานหมอรำเสียงที่6นกโคงสกอนในเรื่องอยู่การนี้นักช่วงเวลาต่อจากานี้ไปขอจูสูงเกียรติของรัแปดพบได้สัมผัสกับผลงานก,การแสดงของเสืองลำเรื่องต่อกอนทำนองขันแก่นหมอรำเสียงที่6นกโคงสกอนเรื่องโกาลที่4ี่ได้นักโอกาสนี้ เจ็ดครับขอรักสิกดกุงเาไม่เสียด้าภูชาเหลาเรียเทว่าตั้ง16ชั้ปลา15ชั้นลมแต้โมเสดลงมาบรรดาดนให้เพ้ขาวขอรักสิโกนุมกสกาะจบเป็นสตความสเร็จะเริญทุ่เรื่องตาสจารยัาบ

Oh, no, no, no. หัวใจตะเวนอยาคหังหั่มาสู้มาด้วยกันบอกใหเจ้าประคองบอกน้องกันตายคงมองอย่ากไิ่รีมองนอนทักที่สอ ดาวราสิงห์ฉลาติโชค 我的泪流。 เสียงอาสีานาชงครับติดใจว่านเศร้จาจับเดียบไองออกข้างก้วมาเลยนะครับตัดเข้าไปตะนาใต้่น้องสู้โสดสุกข,ขนันอะนครับฝากพัฒนธรรมดำสมันนี้กำลังใจจับเป็นแฟนแทนแรงโดนนี้รอยยิ้มของท่านคือความสุขที่เจียจุนต่อป็นุณด้ียผลงานสำหรับใจศิลปินเสียงที่หกจะเก็งที่ขอแค่มีความเป็นรื่นชื่นสนใสมีเงินทองกองล้นจนเหลือใช้ขอแฟนได้ปรดมือบ้างเป็นรางวังล,ลครับเป็นแฟนครับ ต่อเพื่อเอาโลเอลาลาพี่น้องแม่นะครับอดัา่งลายเดียงนะเพราเป็นเขาบ้านจ้าเี่ือฟขอบคุณรับคือความที่ทีงพี่น้องทุ่าเที่ปอดแมรของเราสู้ขุดสุคนครับขอบคุณพะพาเร่เน,นะครับทุแม่ที่แสดีนะครับของแมหลานครับแม่ค่าเรียดจอยู่คน,นะ่ขอบคุณแม่ท่านละายครับช่วยซื้อเรีย้องรอคนรเงนินม,มดแล้เนี่ย วันนี้เทียวกแม่้คุ้มคุมค่าเสียไปนัอกับบันมยับาโอ้ยเกียบลูกม่เ้นตะี้ด้วยอเสียงคนบทเจดังเลยครับฝันบ่อขิ้หรือว่าเล่นอันสมัยแม่เสือบทเหุที่เสือี่ดี แา่ตัวไทยว้จะม่ดกว่มืถุงเกลว่าไม่มีครับครับ <c oughs> ต่านเจ้งสิรธิภพเกลรัศดรกรมารับหน้ทา,นาที่น็นพิธีการดำเนานการในทคืนีกกค้ค,ครับปัดถึงพรกาลรัชการไปยังงน่หลึงดูดเจ้าอาวาสพระพิสู่น์สังเวียนที่ทุ่งมนครับกับที่เปิดสมบัตีเปลี่ยนไฟนกรรมการผู้ดำเน็นงานทุกทุกขส่วท่านประมุขประธานในพิธีคราบไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองนายกท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่้านทุกทุกหม รอมกับท่านผู้ช่วยครับผี่พี่รักษาความสงบรักษาความปลอดภัยในงานทุกท่านทุกนายครับกับโรคลังจิตกับโรกหลังใจพี่น้องแม่พี่น้องบัญชีพี่น้องมาเพื่อผู่แก้วพี่น้องผู้ดันท่านที่อาจ็นที่เราอิ่งสารเสพตปลนดลงเสีงที่หกกบงสกปรกตั้งนี้ทุกทุกจิตพนการกาครับโดยความกิดหวาที่ถึงพี่น้องครับงท่งเงาเกิดก่อเด็กเผาบ้านพักเลยคุณ้เป็นพระเด็กพน้าเดกบางส่วนอาศิไทยเสียงเบเสียงันราพอเป็ตา สอ้กั้เสือเพอนแถกันครับเพื่อนๆเสือเ่กันกับบใหญ่ของพ้อเขงพี่น้องัะจีคับลงลหานบนับเสโขงศกรเป็นตุเป็นนามพีนน้องเพ่โปรแก่นะครับเป็นคับไปเยียมอย่างทางขาวน้องกิกรอบเป็นเรื่องสนัยุ่งเป็นแร่่ใเล่นใจกับลูกหลานของเส้นโขดลงพศกรจดประหอดสะเทือนกางาขวางห้าตาน้ำกันครับขอเสียงพ่อสยูสาแจ้งดังๆเลยครับ เบินยกออกกันไปออว่นัลูก่นฟันลูาน้จะคองนะครับเบินียกออกกันยูปน่มดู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 เต่าหัดสัดว์เกียนจากบ้านสารคดีจังกจากกันครับเอาไดจุลีโบ่งหลายครับเอกอนุญาตปากบน้านสิ่เกิดก่อนาไปลาสุดของเอกครับผมจัดให้เป็นเด็นออฟฟิเชียลตากิดตามทางช่องยูทูบครับกบก่อนนับที่น่สือบาออกภรษาน่าตาย่อยครับตอ จะว่ายูใจนักา มันตำใเ้แติ่อตัอสยจและคำสัญญาให้นักเายสิให้แม่เต็่ไปได้ขออายเตมใจ